ก็ไม่รู้ตัวก็พี่ก็เลยสนใจว่าอาหารเสริมตัวนี้ ความตั้งใจจริงก็คือจะซื้อมาเพื่อให้คุณแม่ทาน ก็กดเข้าไปในระบบก็จะมีแอดมินทักมานะคะ ว่าก่อนจะได้รับพัสดุก็จะให้โอนเงินเข้าไปครั้งแรกมันก็แค่เริ่มต้นจาก100 กว่าบาท เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าก่อนพี่จะได้รับของพัสดุก็จะได้เงินคืนตรงส่วนนี้ เหมือนกับว่า150 บาทนี้จะได้คืนกลับมาเป็นมากกว่า150อะค่ะ ไม่ได้บอกว่า
บอกว่า ลงทุน
ลงทุนเลยอะ
เป็นการร่วมเอาเงินไปลงในแพลตฟอร์มในกิจกรรมตัวนี้นะครับตัวที่เขาส่งมาให้ว่า
ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่ค่ะ
rate การ ร่วมลงเงินเช่น 1,000 บาทก็จะมีผลตอบแทนมา 1,559
คือเขาก็จะมีเป็นโปรแกรมระบบอะค่ะ แล้วให้เรากดเข้าระบบ แล้วเราจะต้อง โอนเงินเพิ่มเข้าไป ลักษณะ เท่าตัวค่ะ
เท่าตัว
ค่ะ
ครับ
มันก็จะเป็นทวีคูณไปเรื่อย
ที่ผมตรวจสอบตามบัญชีก็คือโอนไปแล้ว 90,000 ไม่ได้ก็โอนไปอีก 90,000 แล้วไม่ได้อีกก็
ค่ะก็เท่าตัวแล้วก็เป็นแสนแล้ว
เป็น 360,000ยอดนี้คือ
360,000ค่ะ ค่ะ
360,000 อีก
ค่ะ
ไม่ได้อีก
ค่ะ
แล้วก็ไปที่ยอดเท่าไหร่ 470,000 470,000 ก็ยังไม่ได้อีกนะครับจนไปอีก
ค่ะ
200,000 ของวันที่
ค่ะ
11 นะครับจนมาถึงวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ต้องโอนไปให้เท่าไหร่
250,000
250,000 กับอีก 36,600
690